แม่โบคะลูก3เดือนท้องอืดกินยาอะไรได้บ้างคะลูก3เดือนนะคะคุณแม่เบื้องต้นคือทามหาหิงก่อนนะคะถ้าสมมุติว่ามหาหิงนะคะแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะจับเรอนะคะเนาะคือจริงๆท้องอืดเราต้องดูก่อนแหละว่าน้องค่ะเกิดจากอะไรเด็กโดยทั่วไปท้องอืดคือมีลมในท้องคุณแม่จับเรอนะคะจับเรอนะคะอุ้มพาดบ่านะคะหรือว่านั่งหน้าตักแล้วก็จับลูกเรอใช้ระยะเวลาในการเรอประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะเนาะ นอกจากจับเรอเสร็จแล้วนะคะถ้ามีมหาหิงก็สามารถใช้มหาหิงนะคะทาตรงบริเวณหน้าท้องของลูกได้นะคะหรือว่าถ้าก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะก็สามารถที่จะไปปรึกษากับคุณเภสัชนะคะเพื่อที่ยาค่ะจะเป็นยาขับลมนะคะซึ่งมันจะต้องให้กินตามน้ำหนักตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะต้องแนะนำให้ไปหาคุณเภสัชให้คำนวณปริมาณยาให้ลูกของคุณแม่กินตามน้ำหนักตัวนะคะเนาะมีฟองบอกว่าแม่โบคะน้อง6เดือน20วันกะจะให้น้องกินนมผงให้น้องกินสูตรไหนคะแม่โบบอกไปให้แล้วนะคะเมื่อสักครู่นั้นนะคะเนาะก็คือว่าถ้าลูกของคุณแม่6เดือน20วันถ้าน้ำหนักตัวลูกอะค่ะขึ้นดีนะคะเนาะลูกกินข้าวเริ่มกินข้าวแล้วกินข้าวดีกินข้าวเก่งก็สูตร1ยาวไปได้เลยแล้วสมมุติว่า6เดือนแล้วนะคะน้ำหนักตัวลูกก็ไม่ค่อยขึ้นข้าวก็ไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนมากินเป็นนมสูตร2นะคะเนาะ คุณวานิดาบอกว่าแม่โบคะน้อง4เดือน20วันชอบทำเสียงอืออาตลอดปกติไหมปกตินะคะคุณแม่มันเป็นการที่ลูกเขาค่ะจะมีการพยายามแบบใช้เสียงในคอนะคะพูดคุณแม่พยายามที่จะฝึกพูดกับลูกได้อย่างเช่นออกเสียงอูอาอะไรแบบนี้นะคะพูดโต้ตอบกับน้องนะคะเพื่อที่เขาจะได้เรียนเสียงของคุณแม่แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าทำปากเหมือนคุณแม่ได้นะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเนาะเพราะว่าลูกก็จะค่อยๆเริ่มพูดนะคะยิ่งแบบเห็นเราพูดตามเห็นเราพูดลูกก็จะพยายามที่แบบเรียนเสียงทำปากเหมือนเราอะไรอย่างนี้นะคะคุณสิริยากรนะคะบอกว่าลูก2เดือน14วันนอนกลางคืนบางวันนอน 5-6 ชั่วโมงนะคะแบบนี้จะเป็นอะไรไหมคะต้องปลุกมากินนมไหมคะแน่นอนเลยค่ะคุณสิริยากรน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ4เดือนนะคะยังมีความจำเป็นต้องปลุกให้ลูกมากินนมทุก 3-4 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าถ้าลูกค่ะกินนมไม่ถี่นะคะเนาะอาจจะถ้าลูกกินนมห่างกว่านั้นห่างกว่าทุก4ชั่วโมงไปแล้วนะคะมีโอกาสนะคะที่อาจจะทำให้ลูกน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำลูกจะแสดงอาการออกมาคือนอนเยอะซึมนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือประมาณสัก4เดือนถึงค่อยให้ลูกนอนยาวนะคุณแม่เนาะทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ4เดือนนะคะขอให้แบบปลุกให้กินนมนะคะทุก 3-4 ชั่วโมงก่อนแล้วกันนะคะเนาะกันไว้ดีกว่าเกิดอะไรขึ้นมานะคะเนาะโอเคนะคะคุณแม่นะ